หรือว่าคุณสมยงสิทธิบุญธรรม หรือว่า3A ทรัตนเกตหรือว่ามะเฟืองวีรพลนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้แชมเปี้ยนช่อง True4U ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทก็คือดีเซลเล็กแชมเปี้ยนอะคาเดมี่ครับหรือดิวเจซีครับครองตำแหน่งแชมป์อยู่
โอ้โหเยอะขนาดนี้จะพับไหวไหมเนี่ย เยอะขนาดนี้จะไปทิ้งเหรอเนี่ย ไม่ หยอกกระปุกทิ้งเหรอเนี่ย
หรือมวยที่ฟอร์มสดนี่ใครจะได้รับการชูมือครับสถานฟ้ากับเพชรวันชัยครับ
วะ ไม่จะแบ่งทั้งนั้น
พับก่อนลูก
ABC ทำไมเยอะจังอะ
ยังไม่หยอก
เอามาขอหน่อย พับดี
เอา2,000 บิต2,000ยาย
ๆ ไปได้มาจาก
ยาย
ไปได้มาจากไหนเนาะ
แม่ไปซื้อมาจากทำงานแม่ไปซื้อมาเหรอ
เงินโรงเรียนหนูไง
เอาเหรอ ทำไมบ้าน ทำไมโรงเรียนหนูมีอ่ะ หาแม่
เงินค่าอาหารกลางวัน
ไม่ไปโรงเรียนก็มีตังค์
ใช่ไงแม่เอามาให้ ทำไมไม่เอา
ไม่เอา ไม่อยากได้ นู่นอยากได้ใบแดงๆนู่น ปิ่นโตเอาของยายไปเยอะเลย เอามา
เป็นแดงๆ
เก็บหยอดไว้ให้ยายยืมนะ
อ่ะ ทางหนึ่งเอาไปให้หนูก็แล้วกันหนูไม่มีตังค์ ซื้อขนมกิน
เอาแต่ของยายนั่นแหละไปซื้อ ทำไมไม่เอากระปุกที่มันแกะไม่ได้อะ อันนี้มาหยอดหมดแล้วนะเดี๋ยวก็เอาออกอีก
ก็ยายอย่ามาเอาออกสิ
ยายไม่ได้เอาออกหรอกเดี๋ยวแม่หนิงมาขโมยอีกนะ
ทำไม